สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องสู่พระคัมภีร์มีคำตอบคำถามต่างๆที่ตอบโดยมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ พี่น้องทั้งหลายปีนี้พวกเราได้ก้าวเข้ามาสู่ปีใหม่คือปี 2022 แล้วไม่ทราบครับว่าพี่น้องได้มีการวางแผนอย่างไรได้มีการวางวิธีการที่จะดำเนินการให้สำเร็จตามที่ได้วางแผนอย่างไร ไม่ทราบพวกเรามีเป้าหมายอะไรบ้างที่อยากจะสำเร็จในปี 2022 นี้แน่นอนเราอยู่ในภาวะโลกที่มีความท้าทายอย่างมากณวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆวิกฤตต่างๆที่เรายังเผชิญและยังไม่จบเป็นสิ่งที่เรารับมาจากปีที่แล้วหรือสืบมาจากปีที่ผ่านๆมาหรือเป็นสิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้นในวันนี้ความท้าทายท่ามกลางวิกฤตต่างๆนั้นมีมากและมีมากจริงๆคำถามก็คือพวกเราพร้อมหรือไม่ที่จะรับมือและที่จะก้าวต่อไปท่ามกลางความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมเศรษฐกิจการศึกษาเรื่องของศีลธรรมหรือเรื่องของการเมืองการปกครอง พี่น้องทั้งหลายเรามีอะไรที่ท้าทายอย่างมากจริงๆในวันนี้ขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราจะมีโอกาสพิจารณาเนื้อหาหลักคำสอนของพระวจนะของพระเจ้าและที่เราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรท่ามกลางปัญหาต่างๆมีหลายคนกล่าวและผมได้ยินมา ว่าไม่อยากจะอยู่ในภาวะเช่นนี้เลยถ้าเป็นไปได้ แต่สิ่งที่เห็นในหลักของพระวจนะของพระเจ้าก็คือแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าให้เราทั้งหลายอยู่ในภาวะเช่นนี้อย่างมีจุดประสงค์ แน่นอนทีเดียวนะครับพระเจ้าทรงรักเราไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตามแต่พระองค์ได้สอนเราทั้งหลายให้มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต วันนี้พระคัมภีร์มีคำตอบอยากจะพาพี่น้องพิจารณาและเรียนรู้จากแง่คิดสำหรับการใช้ชีวิตปี 2022 ด้วยกันสั้นๆจากพระวจนะของพระเจ้าที่เขียนโดยกษัตริย์ผู้มีความฉลาดมากที่สุดองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลกก็คือกษัตริย์โซโลมอนในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 9 ข้อที่ 11ที่กล่าวว่าข้าพเจ้าได้เห็นภายใต้ดวงอาทิตย์อีกว่าคนเร็วไม่ชนะในการวิ่งแข่งเสมอไป หรือคนมีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไปหรือคนฉลาดไม่ได้รับประทานเสมอไปหรือคนมีความเข้าใจไม่ร่ำรวยเสมอไปหรือผู้ที่เชี่ยวชาญไม่ได้รับความโปรดปรานเสมอไปแต่วาระและโอกาสก็มีมาถึงเขาทั้งหลายทุกคน จากพระธรรมข้อนี้อยากจะพาพวกเราคิดถึงกลุ่มคน5คนด้วยกัน และอยากจะยกเป็นกลุ่มคนที่พวกเราจะมีโอกาสคิดเป็นการประยุกต์แง่คิดสำหรับการใช้ชีวิตในปีนี้ที่มีความท้าทายอย่างมากคนที่หนึ่งเป็นคนที่พูดถึงคนที่วิ่งเร็ว แต่ความจริงที่กษัตริย์โซโลมอนเห็นก็คือว่าแม้เขาจะเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะวิ่งและน่าจะเป็นผู้ที่ชนะแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้มีชัยชนะในการวิ่งแข่งเสมอไป พี่น้องทั้งหลายนักกีฬาคนหนึ่งที่มีศักยภาพสูงมากแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จในการวิ่งแข่งขันและได้รับชัยชนะ ผมเห็นว่าถ้าเรามองคนนี้แล้วน่าจะเป็นคนที่จะต้องรักษาหรือจะต้องมีหรือขาดไม่ได้ก็คือการฝึกฝนตลอดเวลา พี่น้องทั้งหลายปีนี้ไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มีสภาพหรือศักยภาพอย่างไรก็ตามแต่สิ่งที่เรียกร้องก็คือการฝึกฝนเหมือนนักกีฬาที่จะต้องทำสม่ำเสมอถ้าเราอยากจะได้ซึ่งชัยชนะในการแข่งขันของเรา พระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ฝ่ายนักกีฬาทุกคนก็เคร่งครัดในระเบียบทุกอย่างและเขากระทำอย่างนั้นเพื่อจะได้ มงกุฎ เราทั้งหลายถ้าเป็นคนของพระเจ้าก็เช่นกันเราก็จะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อจะได้ซึ่งอะไรครับรางวัลที่มาจากพระเจ้าพระคัมภีร์ยังได้กล่าวอย่างนี้ในฮีบรูบทที่12ข้อ1เมื่อเรามีพยานหมู่มากอย่างนั้นอยู่รอบด้านแล้วให้เราทั้งหลายวิ่งแข่ง โดยการที่ทิ้งสิ่งที่ขัดข้องหรือว่าทวงอยู่ และความผิดต่างๆแต่ให้เราวิ่งแข่ง ตามเป้าหมายที่ได้กำหนดเราไว้ ด้วยความเพียรพยายาม ผมคิดถึงชีวิตของเราเปรียบเหมือนกับนักกีฬาพี่น้องทั้งหลายในปีนี้อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เรามีศักยภาพสูงมาก แต่พี่น้องทั้งหลายครับเราจะต้องระมัดระวัง และถ้าเปรียบเหมือนกับนักกีฬาที่มีหรือแม้จะมีศักยภาพสูงมากในการที่จะได้ซึ่งชัยชนะแต่ถ้าเขาขาดการอะไรครับ ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เขาจะไม่สามารถชนะได้ดังที่ซาโลมอนได้กล่าวคนเร็วไม่ชนะในการวิ่งแข่งเสมอไป ดังนั้นการฝึกฝนการอดทนการทำสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างที่สองจากพระธรรมตอนนี้ยังได้กล่าวถึงกลุ่มคนที่น่าสนใจมากก็คือกลุ่มคนที่มีกำลัง หรือเป็นกลุ่มคนที่เป็นดังแม่ทัพหรือกองทัพที่มีจำนวนมากด้วยยุทธปกรณ์และจำนวนของทหารหรือผู้ที่เป็นนักรบต่างๆพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ฝ่ายคนมีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไป ตรงนี้กำลังบอกถึงว่าแม้ว่าบุคคลหรือว่าจำนวนกองทัพนี้จะมีมากมายไม่สามารถพากองทัพนั้นไปสู่ความสำเร็จได้ถ้าขาดอะไรครับอย่างที่สองบทเรียนที่อยากจะถอดความตรงนี้ก็คือการวางแผนอย่างรอบคอบ พี่น้องครับ การวางแผนเป็นสิ่งที่จำเป็นมากและอยากจะถามพวกเราว่าแม้เราจะมีเป้าหมายอย่างมากในปีนี้แต่ถ้าเราไม่มีการวางแผนอย่างรอบคอบเป้าหมายนั้นอาจจะสำเร็จไม่ได้หรือจะสำเร็จยากมากหรืออาจจะไม่สำเร็จเลยก็ได้ ดังนั้นการวางแผนชีวิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนที่กำลังกล่าวในพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ว่ากองทัพอาจจะมากด้วยกองกำลังและก็ยุทธปกรณ์มากมายแต่ถ้าขาดซึ่งการวางแผนแล้วไม่มีทางที่เขาจะรบชนะได้ ภาษิตจีนกล่าวอย่างนี้ใช่ไหมครับ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง พระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้การวางแผน ของคนขยันก็นำไปสู่ความอุดมแน่นอน แต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็มาสู่ความขัดสนเท่านั้น จงมอบการงานของเราไว้กับพระเจ้าและมอบแผนการไว้กับพระองค์แล้วพระองค์จะทรงสถาปนาขึ้น ในแง่หนึ่งพระเจ้าทรงฤทธิ์และพระเจ้าทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พระเจ้าให้เรามีสติปัญญาในการใช้ชีวิตอย่างรอบคอบพระคัมภีร์ยังได้กล่าวถึงให้เราทั้งหลายไปดูมด และให้เราเรียนรู้จากมด มดนั้นปราศจากผู้นำทางผู้ที่ดูแลหรือผู้ปกครอง แต่พวกมันเตรียมอาหารไว้ในฤดูแล้งและสะสมของกินในฤดูเกี่ยวได้ นี่เป็นสิ่งที่กำลังบอกถึงว่าเขามีการคิดล่วงหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ปีนี้เราอยู่ในยิ่งอยู่ในภาวะที่ไม่แน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจศีลธรรมสังคมอะไรต่างๆนะครับแต่การวางแผนการใช้ชีวิตเป็นสิ่งที่เรียกร้องพวกเราทั้งหลายอย่างมากพระคัมภีร์ได้เตือนใจถึงการที่เราวางแผนนั้นให้เราวางแผนด้วยการเชื่อวางใจในพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่าในใจมนุษย์นั้นมีแผนงานเป็นอันมากแต่คำปรึกษาของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ แม้ว่ามนุษย์จะวางแผนมากมายแต่คำตอบนั้นก็ต้องมาจากพระเจ้า ดังนั้นวันนี้พระคัมภีร์ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าและวางแผนและทำให้ดีที่สุดโดยการที่ไม่พึ่งพาความสามารถของตนเป็นหลักแต่ยอมรับรู้พระองค์ทุกทางแล้วพระองค์จะทรงนำวิถีของเรา ให้ราบรื่น พระคัมภีร์ยังได้กล่าวเนื้อหานี้อีกครั้งหนึ่งว่าคนมีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไปแล้วถ้าอยากจะชนะสงครามตลอดไปพี่น้องต้องทำยังไงครับต้องวางแผนอย่างรอบคอบแผนงานปีนี้ของเราคืออะไรครับและสิ่งที่เราวางนั้นดีพอหรือยังพี่น้องทั้งหลาย กลุ่มที่3ในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวถึง คนฉลาดที่ไม่ได้รับประทานเสมอไปหรือไม่ได้กินอิ่มหรือมีอะไรกินเสมอไป คำถามก็คือคนฉลาดทำไมไม่ได้รับประทานเสมอไป ผมเห็นว่าคนฉลาดนั้นขาดอาหารเพราะขาดสิ่งนี้ครับคือการขยันอย่างสัตย์ซื่อ การทำงานอย่างสัตย์ซื่อหรือการลงมืออย่างสัตย์ซื่อเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก คนขยันมักจะคิดถึงวิธีการทางรัฐทางลัดและวิธีการต่างๆที่จะได้มาซึ่งอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่าถ้าเขาได้มาอะไรง่ายๆและไม่ชอบธรรมสิ่งเหล่านั้นจะไม่ยั่งยืนแม้เขาจะหาได้วันนี้แต่พรุ่งนี้จะไม่มีทานเราเห็นประจำเรื่องนี้ใช่ไหมครับเรื่องของการโกงการคอร์รัปชันการทำผิดสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดการปกครองหรือนะครับการค้าสารพัดอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พี่น้องทั้งหลายคนเหล่านี้ในแง่หนึ่งมีความฉลาดมีการวางแผนในแง่หนึ่งตามความสามารถของตนเองแต่แท้จริงแล้วการกระทำของเขาไม่ถูกต้องหรือสัตย์ซื่อแล้วสิ่งที่เขาหาได้นั้นก็จะไม่ได้เป็นสิ่งที่ยั่งยืน ดังนั้นพระคัมภีร์ได้เตือนใจพวกเรา อย่าทำตัวฉลาดตามสายตาของตนเองแต่จงยำเกรงพระเจ้าและออกไปเสียจากความชั่วช้า ทุกคนที่มีความเย่อหยิ่งในใจก็เป็นคนที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระเจ้าถึงแม้มือประสานมือช่วยกัน เขาจะพ้นโทษก็หาไม่ได้ พี่น้องทั้งหลาย เราได้ยินข่าวตลอดเวลานะครับคนนั้นคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้มากมายแต่ในที่สุดชีวิตก็ต้องอยู่ที่ตารางเพราะเขาไม่ได้กระทำด้วยความสัตย์ซื่อไม่ได้ใช้ร่างกายของเขาไม่ได้ใช้สติปัญญาของเขาอย่างถูกต้อง พระคัมภีร์ยังได้กล่าวถึง6สิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง7สิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนก็คือตาที่ยโสลิ้นที่มุสามือที่ทำให้โลหิตที่ ตกของคนไร้ผิดจิตใจที่คิดแผนงานที่ชั่วเท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่วร้ายและการเป็นพยานเท็จพูดมุสาและหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้อง พี่น้องทั้งหลาย ซาโลมอนเห็นว่า คนเหล่านั้นที่ฉลาดก็ไม่มีกินเสมอไป เพราะเขาไม่ได้สัตย์ซื่อดังนั้นพระคัมภีร์เชิญชวนพวกเราคิดด้วยกันไปนี้คนที่สัตย์ซื่อในของเล็กน้อยที่สุดก็จะสัตย์ซื่อในของมากด้วยแต่คนที่อธรรมในของเล็กน้อย ในที่สุดเขาก็จะอธรรมในสิ่งมาก ขอพระเจ้าช่วยปีนี้นะครับที่เราจะมีโอกาสใช้ชีวิตของเราไม่ว่าจะยากลำบากยังไงแต่เราจะใช้ชีวิตอย่าง มีความสัตย์ซื่อและขยันอย่างสัตย์ซื่อเช่นกัน กลุ่มคนที่4ที่ได้พูดถึงในพระธรรมตอนนี้อย่างน่าสนใจมากซาโลมอนกล่าวว่าคนมีความเข้าใจไม่ร่ำรวยเสมอไปนี่หมายถึงไม่ได้มีเงินทองเสมอไปแต่คำถามก็คือทำไมคนเหล่านี้ขณะที่มีความเข้าใจมากมายมีความรู้มากมายแต่ไม่ได้ร่ำรวยเสมอไป ผมเห็นว่าเขาเหล่านั้นนะครับขาดการอดออม หรือ ขาดซึ่งความขยันและอดออม ดังนั้นผมเห็นวลีที่ว่าสำคัญว่าถ้าอยากจะมี เงินมีทองเมื่อเราทำการทำงานเราจะต้องเรียนรู้จากการอดออมความเพียงพอคืออะไรในแต่ละวันพี่น้องทั้งหลายครับค่านิยมของเราอะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างพระคัมภีร์บอกว่าวิญญาณของคนเกียจคร้านยังอยากอยู่แต่ไม่ได้อะไรเลยแต่ฝ่ายวิญญาณของคนขยันก็จะอ้วนพี พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงบุคคลที่ได้วางแผนนะครับและก็ใช้สติปัญญาและก็อดออมอย่างดีก็คือโยเซฟ เมื่อประเทศอียิปต์เกิดการกันดารอาหาร7ปีมีความสมบูรณ์แต่7ปีหลังนั้นจะตามมาซึ่งการกันดารอาหารอย่างหนักโยเซฟได้มีการสะสมอาหารเป็นเวลา7ปีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ7ปีที่จะกันดารอาหาร เราเห็นถึงเนื้อหาเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยเซฟได้เป็นพระพรมากมาย ด้วยการอดออมของเขาในฤดูที่มีอาหารที่จะเก็บ พระคัมภีร์ได้กล่าวอย่างนี้ คลังทรัพย์ประเสริฐและน้ำมันก็มีอยู่ในที่อาศัยของคนฉลาดแต่คนโง่กินมันหมด นี่ก็ยังพูดถึงการอดออมนะครับมือที่หย่อนเป็นเหตุให้เกิดความยากจนแต่มือที่ขยันแข็งขันทำให้มั่นคงผู้ที่สั่งสมไว้ในฤดูแล้งก็เป็นบุตรชายที่ฉลาดแต่ผู้หลับในฤดูเกี่ยวก็เป็นบุตรชายที่นำความอับอายมา พระคัมภีร์ท้าชวนพวกเราในแง่ของการสะสมการอดออมนะครับเน้นให้เราสะสมในแผ่นดินของพระเจ้าให้มากที่สุดเพราะที่นั่นจะไม่มีขโมยจะไม่มีการ ขึ้นสนิมจะไม่มีการ ทำลายได้ใดๆทั้งสิ้น ขอพระเจ้าเมตตาในปีนี้ที่เราทั้งหลายจะเป็นคนที่เข้าใจ ในแง่สิ่งที่เรา การใช้ชีวิตในรูปแบบของเราและจะมีโอกาสนะครับที่จะประสบความสำเร็จโดยการมีชีวิตที่ ขยันอดออมในสิ่งที่พระเจ้าให้เรามีกำลังให้เราได้ทำใช่ไหมครับมีพอสำหรับตนเองมีพอสำหรับพี่น้องที่จะแบ่งปันสิ่งต่างๆด้วย กลุ่มคนสุดท้ายที่โซโลมอนได้เห็นในภายใต้ดวงอาทิตย์ตลอดชีวิตของพระองค์หรือท่านก็คือ คนที่มีความชำนาญหรือผู้เชี่ยวชาญในด้านสาขาอะไรต่างๆมากมายนั้นไม่ได้รับความโปรดปรานเสมอไปพี่น้องทั้งหลายเราอยู่ในยุคที่เราชอบคนที่มีความเก่งมีความสามารถมากแต่โซโลมอนกลับเห็นว่าแท้จริงแล้วไม่ได้รับความชอบในแง่ของโปรดปรานจากผู้คนทั่วไป ทำไมล่ะครับคนที่เชี่ยวชาญไม่รับความโปรดปรานเสมอไป ผมคิดว่าและเห็นว่าคนที่เชี่ยวชาญหรือฉลาดมากๆเหล่านี้นะขาดซึ่งอะไรครับ การถ่อมตน การถ่อมตนพี่น้องครับเป็นสิ่งที่คนกลุ่มนี้ขาดและจำเป็นจะต้องมีมากที่สุด คนมีความเข้าใจมีความรู้ความชำนาญมากมายมักจะยกตนและข่มคนอื่น นั้นพระคัมภีร์จึงเน้นมากท่าทีของไม่ว่าเราจะสูงต่ำแค่ไหนไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่ชีวิตของเราหรือท่าทีของเราที่จะต้องมีต่อตนเองและต่อคนอื่นก็คือการถ่อมตนแต่ยกคนอื่นขึ้น ถ้าเป็นชีวิตอย่างนั้นความสามารถที่คุณมีมากมายนั้นจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญหรือโปรดปรานในสายตาของพี่น้องมากมาย พระเจ้าตรัสอย่างนี้ในพระคัมภีร์ เจ้าทั้งหลายเป็นผู้ที่ทำดี ทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของเจ้าทั้งหลายด้วยว่าซึ่งเป็นที่น่านับถือมากท่ามกลางมนุษย์ก็ยังเป็นที่สะอิดสะเอียนในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นไปได้พี่น้องครับการถ่อมตนบางทีเราทำข้างนอกให้พี่น้องเห็นได้แต่ภายในจิตใจจริงๆอาจจะไม่ได้ถ่อมก็ได้นี่ก็เป็นท่าทีที่เราจะต้องระมัดระวังเหมือนกันพี่น้องทั้งหลายนะครับท่านทั้งหลายพระคัมภีร์กล่าวจงถ่อมตัวในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระองค์จะทรงยกท่านขึ้นในเวลาของพระเจ้า การที่เราจะยกชูขึ้นไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราพี่น้องทั้งหลาย หน้าที่ของเราถ้าอยากจะได้รับการยกชูขึ้นก็คือการถ่อมตัวลง พี่น้องคนอื่นจะยกเราขึ้นและพระคัมภีร์บอกพระเจ้าจะยกชูเราขึ้นเพราะว่าผู้ใดจะยกตัวขึ้นผู้นั้นจะต้องถูกเหยียดลงแต่ผู้ใดที่ถ่อมตัวลงผู้นั้นจะได้รับการยกขึ้นพระคัมภีร์กล่าวอย่างนั้น ในปีนี้ที่เรามีความท้าทายมากมายพี่น้องครับเป็นไปได้ ความสามารถความชำนาญของเราอาจจะไม่ได้เป็นพระพรอาจจะไม่ได้เป็นที่โปรดปรานของพี่น้องก็ได้ถ้าเราไม่เรียนรู้จักการถ่อมตน พระคัมภีร์ยังกล่าวว่าถ้าอันพยองอาการอันพยองของมนุษย์จะตกต่ำลงและความจองหองของคนจะถูกปราบลงพระยาเวห์องค์เดียวจะเป็นผู้เทิดทูนในวันนั้น ขอพระเจ้าช่วยในปีแห่งความท้าทายมากมายในปีนี้ที่เราทั้งหลายจะได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและเราจะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและในสายตาของมนุษย์ด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรานะครับในปีนี้ในท่ามกลางความยากลำบากหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะมีสติปัญญาในความท้าทายต่างๆมากมายของเราที่มีอยู่ไม่ว่าอย่างไรอยากจะเห็นพี่น้องได้มีการพึ่งพาวางใจพระเจ้าและขอสติปัญญาจากพระองค์ที่เราจะใช้ชีวิตที่เราจะเรียนรู้จักนับวันเวลาของเราและที่เราจะได้ใช้ชีวิตปีนี้อย่างถูกต้องและใช้ศักยภาพของตนเองไปสู่ความสำเร็จตามที่เราตั้งใจไว้ ขอพระเจ้าอวยพร ให้เนื้อหาพระคัมภีร์มีคำตอบได้ท้าทายพวกเราและเชิญชวนพวกเราได้ติดตามพระคัมภีร์มีคำตอบตอนต่อไป สวัสดีครับ